วันนี้เราขอพูดถึงเรื่องอาการป่วยซะหน่อยแฟนๆเป็นห่วง
อ่าครับผมก็
ครับเป็นไงบ้าง
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีอาการป่วยนิดหน่อยครับคาดว่าไม่รู้ว่า เป็นภูมิแพ้หรืออะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะคออักเสบครับผมเพราะว่ามันมีอาการไอแล้วก็มีเสลดด้วยครับผมแต่ว่าไม่ใช่โควิดครับตรวจไม่ขึ้นครับผม
อ่า อ่า ตอนนี้เราได้ไปหาหมอไหมหรือว่า
ถ้าที่คอยังไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะแล้วแต่ว่าที่ตาตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีอาการบวมครับผมเราก็มีโอกาสได้ไปหาหมอมาแล้วคุณหมอก็ให้ยาทั้งยากินแล้วก็ยาหยอดมาเลยครับผมยาทาด้วย
แล้ว แล้วคุณหมอเขาได้บอกไหมคะว่าเป็นอะไรอาการ
มันคุณหมอเขาบอกว่ามันจะเป็นอาการแบบผมเป็นคนตาแห้งครับคือถ้าเกิดสมมุติเจอลมเป่าตาหรือว่าแอร์เป่าตาอย่างเงี้ยแล้วพอตามันแห้งมันก็จะไม่มีน้ำตาออกมาครับผมแล้วพอมีฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปติดในลูกตาเราก็จะไม่มีน้ำตาที่คอยแบบ เกลี่ยให้เศษฝุ่นมันออกมาครับผมมันก็จะเข้าไปค้างอยู่ข้างในสุดท้ายมันก็ น่าจะอักเสบครับ
เลยต้องเป็นว่าแบบต้องหยอดน้ำตาเทียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คุณหมอก็พยายามให้หยอดตลอดทุกๆ2 ชั่วโมงครับครบ2 ชั่วโมงก็หยอดทีหนึ่ง
อ่า แล้วแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าแบบ
อ๋อไม่เป็นไรมากครับผมไกลหัวใจเยอะครับชิวๆครับชิวๆ